โอ้ ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ ใต้ร่มไม้ อากาศดีมากค่ะ ไม่ร้อน มีความสุขครับ ผมอยู่ตรงไหนผมก็มีความสุขครับ โอ้ย ไปแล้ว กิ้งเป็นงอนครับ ลูกบอลไปงอนครับ พี่ลงไปเก็บบอลให้น้องหน่อยครับ พี่ลงครับ เก็บบอลให้หมูดาวหน่อย พี่หลงครับ งอน ไม่มีใครช่วยเก็บบอล งอนค่ะงอน เดี๋ยวแม่ไปเก็บให้ครับ เดี๋ยวเราไปเก็บบอลให้หมูดาวกัน ดูนะคะท่าเขางอนนะคะ รู้สึกว่าท่าหมูดาวงอนนี่จะน่ารักมาก
เนาะ บ้านกับพี่หลง
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องช้างพลายดาวมงคล และดาวเคียงเดือน Family นะคะ วันนี้เราทำคอกให้หมูดาวใหม่นะคะ ตัดเหล็กที่กั้นออก หนึ่งขั้นนะคะ เพื่อให้เวลาเด็กๆมารวมตัวกันเยอะๆ เวลามี FC มาป้อนอาหาร เขาจะไม่ได้เบียดกัน เราก็ตัดออก ขั้นหนึ่งนะคะนี่ไว้เวลาถ่ายรูป เซลฟี่กับ FC นะคะ
นี้
เราก็ตัดที่กั้นออกขั้นหนึ่งแล้วเราก็จะ มีเหล็กมาปิดหัวเสาตรงที่เราตัดเสาออกนะคะ
มันสูงเกินไป ดูดา ลองเนี่ย ลองฟังไป กว้าง
เราก็จะเอาใช้เหล็กปิดหัวเสาตรงที่ตัดออก
คิดง่ายคิดว่าก็พอดี
เพื่อกันไม่ให้มีคม ที่จะ
เอ๊ะ
เวลาหมูดาวถูแล้วก็จะไม่มีคมนะคะ
พอดี
ที่จะบาดหมูดาวได้
มันควรจะที่ไหนเนี่ย สุดอันนี้เลย
เราก็จะทำ ละเอียดทุ
ทางคิดนี้
กตารางนิ้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยของอ้วน เดี๋ยวเราไปดูอ้วนกันอ้วนไปอยู่ข้างนอกนะคะ วันนี้
วางแค่ลูกนี้เลย
ไหนลูกบอล วันนี้อ้วนได้ออกไปอยู่ข้างนอกนะคะ วันนี้ เพราะว่าช่างมาทำ รั้วให้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะเอาเข้ามาผูกที่เดิมนะคะ เป็นไงลูก ฮะ ไป เก็บลูกบอล แน่ หนูไม่จับอ่ะ จับเอาลูก เฮ้ย วันนี้ผมอยู่ข้างนอกคนเดียวครับ เดี๋ยวรอช่างเขาทำเสร็จนะลูก เดี๋ยวค่อยเข้าไป แต่อยู่ข้างนอกไปเถอะ มีร่มไม้อยู่ อากาศเย็นดี สบายด้วย ใต้ร่มไม้ ดูค่ะ วันนี้อยู่ข้างนอกครับ อยู่ข้างนอกครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ ใต้ร่มไม้ อากาศดีมากค่ะ ไม่ร้อน มีความสุขครับ ผมอยู่ตรงไหนผมก็มีความสุขครับ โอ้ย ไปแล้ว กิ้งเป็นงอนครับ ลูกบอลไปงอนครับ พี่หลงไปเก็บบอลให้น้องหน่อยครับ พี่หลงครับ เก็บบอลให้หมูดาวหน่อย พี่หลงครับ งอน ไม่มีใครช่วยเก็บบอล งอนค่ะงอน เดี๋ยวแม่ไปเก็บให้ครับ เดี๋ยวเราไปเก็บบอลให้หมูดาวกัน ดูนะคะ ท่าเขางอนนะคะ รู้สึกว่าท่าหมูดาวงอนนี่จะน่ารักมาก เฮ้ย เฮ้ย หมูดาวงอนค่ะ หมูดาวงอน อย่าเข้าไปนะ โอ๊ย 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 เขากำลังงอนนะ หลง ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เราต้องผูกโซ่ ก็อย่างว่าละค่ะ หมูดาว เขาซนในแบบของเขากลัวเขาวิ่งเตลิดไปหาช้างตัวอื่นนะคะ เราต้องผูกหมูดาวไว้ save หมูดาวไว้นะคะ เพราะว่าน้องดาวเขาฉลาดและก็ซนมากค่ะ ดูค่ะ งอนนะคะ งอน งอน เดี๋ยวแม่ไปเก็บให้ลูก เดี๋ยวแม่ไปเก็บให้ครับ อ้าว พ่อไม่ช่วยเก็บแล้ว พ่อเก็บมาให้แล้วครับ เมื่อกี้เกือบเตะโดนพี่หลงแล้ว งอนให้พี่หลง พี่หลงมาไปเก็บบอลให้
เครียด
<laughs> งอนให้พี่หลงครับ
อันนี้นี่ เวลา FC ส่งของมาให้จะได้กิน
ไม่ช่วยกัน ไม่ช่วยเก็บบอลให้น้องเลย
เอา นอนลง เดี๋ยวนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงแล้วพอจะเอานอนลง นอนลง เอานอนลง เอานอนลงเออนอนลงพอจะเอานอนนอนลงนอนลง
นอนไหมครับ
นอนลงนอนไม่ต้องอันนี้
ง่วงไหม
นอนลง เออนอนลงเออนอนลง นอนลงเร็ว นอนดีๆ ทับขี่ของอย่างนี้บ่ถึง เออ นอนกับพี่หลง
จะนอนจริงๆไหม จะนอนหรือจะเล่นครับ สปิริตในการเลี้ยงบอลของหมูดาวนะคะ สุดยอดมาก ความเชี่ยวชาญของเขานะคะ ดู สุดยอดมาก วิวัฒนาการของเขาเนี่ย โอ้โห เร็วมากค่ะ ทุกท่วงท่าทุกลีลา ฉลาดมาก ดุย มีขาที่5โผล่มาด้วยนะครับ กำลังมันเลยครับช่วงนี้ โอ้โห ทันไหม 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 ไม่ทัน ทันไหม ไม่ทันครับ ลูกบอลกิ้งหนีไปแล้ว เดี๋ยวแม่เก็บให้ครับ ไปเก็บลูกบอลให้หมูดาวนะคะ นู่นแม่แป้ง แม่แป้งอยู่ใต้ร่มไม้ค่ะ ส่วนพี่เดือนเราก็อยู่นี่ในโรงช้างนะคะ ส่วนหมูดาวเราเพิ่งเอาออกมานะคะ เพราะว่าช่างมาทำตัดเหล็กให้นะคะ ตัดเหล็กเพื่อ ไว้เป็นที่ ให้หมูดาวถ่ายรูปกับ FC เวลาแฟนคลับ FC มาป้อนอาหารหรือว่า ถ่ายรูปกับหมูดาวนะคะ โอ้โห แม่นมากโยนเข้าเต้าเลย โอ้โห ดูท่านี้ค่ะ โอ้โห มีความสุขครับ ผมมีความสุขครับ โอ้โหเชี่ยวชาญมากครับ ดูครับ พอเล่นเหนื่อยก็นอนกกนะคะ พอสบายเนื้อสบายตัวก็วิ่งต่อ โอ้โห มีการพักเหนื่อยด้วยนะคะมูดาวฉลาดมาก เอ้ยโจโจโจ ยิงเป้าปึ้ง <laughs> ไปแล้วไปแล้วลูกบอลมูดาวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ช่างก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ เก็บทุกรายละเอียดนะคะ ก็เลยช้า ครับก่อน เอาไหมลูกบอล เอาไหมลูกบอล หนูจะเอาไหมลูกบอล ฮะ มาครับก่อนเร็ว เอาไหมครับ มาขอดีๆ ขอดีๆครับก่อน ครับก่อนเร็วๆ เอาไหม เอาไหมลูกบอล เอาไหม งอนครับ งอนครับ บื้อ งอนครับ หนูจะเอาไหมลูกบอล เอาไหมครับ เอาก็ขอเสียงหน่อยครับ ดาวครับ เอาไหมลูกบอลครับ ขอเสียงหน่อยครับ เอาไหม มาครับก่อนเร็วๆ ดาว เอาไหมเอาไหมงอนครับงอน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  มาครับก่อน เอาไหมลูกบอลอ่ะ โอ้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 หายงอนมามามาหายงอนมา เร็วเร็วเร็วหายงอนครับอดีกันนะดีกันนะอ่ะ อดีกันนะ อ่ะเอางอนครับ อ่ะน้อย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 ดีกันนะ ดีกันนะคะคนเก่งเอาไม่ให้แล้วอ่ะดีกันนะครับหายงอนนะครับ หายงอนนะครับ ไอ้ยะ อะตุ้ม ไปแล้ว ใครจะไปเก็บให้หนูทั้งวันละลูก ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ